สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดในเรื่องของท้องผูกค่ะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้ประสบปัญหาอาการท้องผูกอยู่ ซึ่งอาการท้องผูกก็คือการที่เราถ่ายอุจจาระผิดปกติไปจากเดิมนั่นเองค่ะ อาจจะถ่ายอุจจาระน้อยกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ แถมอุจจาระยังเป็นก้อนที่แข็งหรือก้อนที่เล็กลงด้วยค่ะ อันนี้ถือว่าผิดปกติแล้วนะคะ สาเหตุที่เราพบได้บ่อยๆเลยก็คือ หนึ่ง เรื่องของการปฏิบัติตัวค่ะ ชอบรับประทานอาหารที่ไม่ค่อยมีกากใย กากใยน้อย เช่น ไม่รับประทานผักเลย แล้วก็ดื่มน้ำน้อยด้วย ไม่ชอบออกกำลังกาย ก็จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราเกิดอาการท้องผูกได้ง่ายๆเลยค่ะ สอง ก็คือโรคประจำตัวค่ะ ก็จะทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ เช่น ในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานค่ะ โรคของระบบประสาท การมีก้อนหรือเนื้องอกหรือมะเร็งเข้าไปอุดกั้นบริเวณลำไส้ของเราค่ะ ทำให้ถ่ายอุจจาระออกมาได้ยากกว่าปกติ ก็เกิดภาวะท้องผูกได้ค่ะ สาม ค่ะ ก็คือยาค่ะ มีโรคแล้วก็ต้องมียาค่ะ คนจำนวนไม่น้อยเลยที่มีสาเหตุมาจากยา เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยยากันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นยาพวกยาคลายเครียด ยาโรคซึมเศร้า ยาลดความดันสูง ยาลดกรดค่ะ แล้วก็ภาวะท้องผูกอะค่ะ มีปัญหาใหญ่เลยก็คือจะรู้สึกรำคาญค่ะ เราอาจจะอึดอัดในช่องท้อง ท้องอืด เบื่ออาหาร ปวดท้อง ทำให้ทานอาหารได้น้อยลง และบางคนนะคะ อุจจาระที่ถ่ายค่ะ ไม่ออกหลายๆวัน ก็จะไปอุดตันจนไม่สามารถถ่ายออกมาได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็อาจจะทำให้มีการสูญเสียเกลือแร่ แล้วก็น้ำเกิดขึ้นรวมไปถึงอาจจะทำให้เรามีเรื่องของริดสีดวงทวารตามมาได้ค่ะ การแก้ไขภาวะท้องผูกเบื้องต้นก็ให้ดูจากสาเหตุก่อนค่ะ ว่าเป็นมานานแล้วหรือยัง ถ้าเป็นมานานแล้วโอกาสเสี่ยงเช่น เป็นโรคมะเร็งหรือเปล่า แต่จะมีโอกาสน้อยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกท้องผูกเรื้อรังกันมากกว่าค่ะ ส่วนคนที่เพิ่งเป็นก็ให้ดูว่าสาเหตุที่ทำให้เราท้องผูกเนี่ย เช่นมีเรื่องยาหรือเปล่า หรือการทานอาหารของเรา แล้วก็ดูว่ามีอาการผิดปกติอื่นๆด้วยไหม เช่นปวดท้องมาก มีมูกเลือด แล้วก็น้ำหนักลดผิดปกติค่ะ การป้องกันท้องผูกที่สำคัญก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารหรือการกินของเรานั่นแหละค่ะ พยายามที่จะดื่มน้ำให้เยอะ พยายามปรับเปลี่ยน หากไม่ชอบรับประทานอาหารที่มีกากใย กากใยน้อย ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาทานอาหารที่มีกากใยให้มากขึ้นค่ะ เช่น ทานผักผลไม้ พยายามดื่มน้ำออกกำลังกายให้มากขึ้นขยับตัวให้มากขึ้นค่ะแล้วก็ควรดูสาเหตุเสริมว่าเป็นสาเหตุเสริมที่ทำให้เกิดอาการท้องผูกก็ควรเลี่ยงแล้วก็อาจจะต้องสังเกตตัวเองสักนิดค่ะดูตัวเองเสริมสักหน่อยค่ะว่าขณะที่มีภาวะท้องผูกเนี่ยแล้วยังมีภาวะอื่นๆแทรกซ้อนอีกไหมถ้ามีเราก็ควรที่จะไปปรึกษาคุณหมอนะคะแล้วถ้าหากตอนนี้นะคะใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่แล้วก็ต้องการตัวช่วยในการแก้ปัญหาท้องผูกอยู่ก็แนะนำตัวช่วยเสริมก็คือตัวกรีนค่ะวันละหนึ่งซองนะคะอันนี้จะมีประโยชน์จากพืชสีเขียวให้พลังงานจากสารอาหารจากธรรมชาติค่ะปราศจากสารกระตุ้นที่ช่วยดูแลเรื่องระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ